สวัสดีครับก็พบกับ QOOMAISTUDIO อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่เดิมนะครับ บ้านพักนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำเมนูแปลกๆนะครับ ชื่อว่ากระเพราเลือดนะครับเลือดไก่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะน่ากินขนาดไหนเดี๋ยววันนี้เรามี ผู้ร่วมทริปอีกหนึ่งคนนะครับ ก็คือครูเสนอละเมอพันธ์จำได้ไหมครับครูเสนอละเมอพันธ์ผู้คว่ำวอร์ดแห่งวงการกินของโรงเรียนปราสาทเบงวิทยานะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าครูเสนอกำลังทำอะไรอยู่ทำอะไรครับครูเหนอ
เก็บกะเพราครับ
ตอนนี้กำลังเก็บกะเพรานะครับนี่ครับบ้านๆขนาดไหนไม่รู้นะครับ
กะเพรา
นี่เราเก็บกับพื้นตรงนี้เลยนะครับ
กะเพราถ้าจะให้หอมนะครับ เราต้องเก็บกะเพราในที่แล้งครับกะเพราที่ดีที่สุดก็คือกะเพราตามริมรถไฟนะครับ ทำไมถึงเขาบอกว่าเป็นดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในที่แห้งครับ แล้วมันจะเผ็ดหอมมากนะครับกะเพราแบบนี้นะครับ
นี่ครับเราดูกันนะครับ เก็บกันสดๆตรงนี้เลย
นี่ครับ เดี๋ยวยังไม่พอครับต้องไปหาอีกนะครับ
อ่า
ก็มีจุดหนึ่งนะครับ
เราเดินตามกันไปนะครับ
ที่เราเห็นนี่ไม่ใช่ป่านะครับ แต่มันเป็นกะเพรา
นี่แหละครับ ตามข้างบ้านข้างป่า ตามข้างสวนข้างป่าที่พื้นเนี่ยครับเราเก็บมากินกันนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ของอร่อยมันต้องอยู่อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าใครไม่มีตังค์เอ้ย ถ้าใครไม่มีเวลาก็แนะนำครับซื้อกินนะครับ แต่เราแบบเถื่อนๆอยู่แล้วนะครับครูใหม่สตูดิโอถ้าทำครัวทีไรนะครับ ครัวครูใหม่นะครับ ต้องเถื่อนๆนะครับ
เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ ถ้ากะเพราที่หอมจริงๆนะครับจะเป็นกะเพราใบเล็กครับแล้วก็ใบหนานะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นกะเพราตามตลาดนะกะเพราใบใหญ่ อันนั้นจะไม่หอมเท่ากะเพราใบเล็กแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ฟีที่หนึ่งนะครับ ตะไคร้นะครับ
ตะไคร้เราก็ตรงห้องน้ำเนี่ยครับ
เลือกตะไคร้
หลังห้องน้ำนะครับ ตะไคร้เรานะครับ
อะไรก็ตามที่อยู่ตามห้องน้ำมันมักจะอร่อยเสมอ
ใช่ครับ อะไรที่อยู่ตามห้องน้ำมักจะอร่อยเสมอ
อันนี้คงต้องไม่ต้องบรรยายนะครับว่าอร่อยขนาดไหนนะครับ
อันนี้นะครับคือเลือดไก่นะครับ จากที่เราจะทำกระเพราเลือดไก่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเมื่อกี้ซื้อมา ยี่สิบบาทนะครับ เยอะมากนะครับ สอง สองมัดเลย โอ้โห มีดคมมาก <laughs> เราจะเทน้ำทิ้งก่อนนะครับ เฮ้ย โอ้เก็บขึ้นมาคุณเหนอ <laughs> เก็บขึ้นมาครับ โอ้ย รอดูนะครับ วิธีการหั่นนะครับ เราก็จะหั่นให้เป็นลูกเต๋านะครับ หั่นอย่างนี้เลย หั่นใหญ่ๆก่อน นี่นะครับ มือเลยนะครับล้างแล้วนะครับมือ
เหมือนหั่นเค้กเลย
นี่นะครับ หั่นมันจะ เลือดไก่มันจะแตกง่ายนะครับ <laughs> ไม่เหมือนเลือดหมูนะครับ เราก็หั่นนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เราต้องหั่นอีกนะครับอันนี้มันใหญ่ไปนะครับต้องหั่นให้เล็กลงแต่เดี๋ยวแค่นี้ก่อน ตอนนี้เราก็หั่นกระเทียมนะครับเอ้ยไม่ใช่ กระเทียมกำลังแกะอยู่นะครับตอนนี้เราหั่นตะไคร้แล้วนะครับกระเทียมนะครับ กำลัง แกะกระเทียมอยู่เดี๋ยวเราจะหั่นกระเทียมแล้วเราก็เตรียมตำเครื่องกันนะครับนี้ เรามีทีเด็ดของเรานี่ครับทีเด็ดของเรานะครับตะไคร้นะครับ มันจะให้ความหอมนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาตำเครื่องกันนะครับสิ่งที่มีก็คือนี่ครับเมื่อกี้ที่เราอธิบายไปแล้วนะครับมีตะไคร้นะครับไคลแม็กของเรากระเทียมพริกสดนะครับเดี๋ยวเราจะเอาพริกใส่เข้าไป เราจะเอาทุกอย่างใส่เข้าไปครับเราไม่ต้อง พิถีพิถันอะไรมากนะครับใส่ให้หมดครับโอ้พูดจาไม่พออีกแล้วใส่ให้หมดนะครับอ่า แล้วเราก็ตำ เดี๋ยวระหว่าง ที่ผมตำนะครับอ่ะ เราต้องเอามือปิดด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะกระเด็นเข้าตาระหว่างที่ผมตำเดี๋ยวครูเสนอเขาจะไปเด็ด นะครับเราทำงานกันเป็นทีมนะครับเดี๋ยวเรามาดูความอร่อยกันนะครับ
นะครับเราก็จะมาเด็ดนะครับผัดกะเพราจริงๆแล้วก็มีหลายสูตร บางสูตรเนี่ยนะครับเขาก็จะเอา พริกนะครับ กระเทียมไป ผัดก่อนนะครับเพื่อให้มันเกิดความหอมและกลิ่นหอมนะครับและที่สำคัญครับกะเพรานะครับเราต้องใส่ทีหลังครับเพราะว่าถ้าเราใส่ไปก่อนนะครับกะเพรามันจะสีไม่สวยครับเราต้องใส่ทีหลังนะครับแล้วรีบๆผัดนะครับ จากนั้นใส่เราก็จะเอา ฝานะครับปิดเอาไว้นะครับเพื่อให้เกิดกลิ่นหอมนะครับ กลิ่นหอมนี้นะครับ พูดตามหลักวิทยาศาสตร์ที่มันยากๆหน่อยแล้วเกิดกระบวนการออกซิเดชันนะครับทำให้เกิดกลิ่นหอมมานะครับ
ตอนนี้เราก็ได้พริกแกงมาแล้วนะครับนี่นะครับพริกแกงของเรานะครับที่เราตำกันเมื่อกี้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะตั้งกระทะแล้วก็ผัดกันเลย ตอนนี้ก็เราก็กำลังจะลงมือผัดแล้วนะครับผัดกะเพราเลือดไก่นะครับดูนะครับครูเสนอเป็นพ่อครัวนะครับวันนี้ ดูกัน
ก็ทำแบบบ้านๆนะครับ อะไรในตู้เย็นเอาออกมาหมดนะครับ เท่าที่หาได้นะครับก็มี เครื่องปรุงหลายอย่างอยู่นะครับอ่านะครับจะมีน้ำมันหอยครับที่เราต้องใช้นะฮะ น้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอยนะครับแล้วก็ซีอิ๊วหวานครับตัวนี้ซีอิ๊วหวาน แล้วก็ซอสฝาเขียวนะครับ อันนี้ใส่มากไม่ได้นะครับถ้าใส่มากแล้วจะกลิ่นเหม็นเขียวนะครับ
ผมว่ามันเริ่มร้อนแล้วนะครับกระทะ
โอเคนะครับก็จะมีนี่ครับ พริกไทยครับเพิ่มความหอมนะครับ น้ำปลาครับที่ขาดไม่ได้ในอาหารไทยทุกชนิดนะครับแล้วก็น้ำมันนะครับ อุ้ยร้อนแล้วร้อนแล้วร้อนแล้วเดี๋ยวตักน้ำมันออกหน่อยก่อนหนึ่งก่อนเด้อ นี่ก่อน น้ำมันรู้สึกเยอะเกินไป
อืม พอแล้ว
น้ำมันก็ นะครับร้อนปานกลางนะครับร้อนปานกลางนะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าถ้าน้ำมันร้อนปานกลางนะครับ พวกกลิ่นหอมที่มันอยู่ในเครื่องปรุงของเรานะครับมันจะละลายดีๆนะครับแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ ครับ พอให้มันหอมนะครับ ไฟปานกลางนะครับ นี่นะครับ คั่วให้มันหอมนะครับ พอมีกลิ่นหอมนะครับเราก็ใส่เลือดลงไปนะครับ ใส่เลือดสดลงไป
ทำแรงไม่ได้นะครับมันจะแตก
โอ้โหนี่แสดงว่าน่าจะอร่อยแล้วนะฮะ นะครับ
ดูหน้าคนทำ
ใส่เลือดลงไปนะครับ
ดูหน้าคนทำด้วย
จากนั้นนะครับเราก็ใส่เครื่องปรุงของเราลงไปครับก็จะมีน้ำปลานะครับ น้ำปลา หน่อยนะครับ น้ำปลาครับ แล้วก็จะมี ซอสหอยนางรมนะครับ ซอสหอยนางรมเราใส่ไปเพื่อให้มันข้นนะครับ นี่แบบนี้นะฮะเริ่มหอมแล้ว ซอสหอยนางรมนะครับ
อือหือ
เราก็ผัดไปนะครับคน เนื่องจากเลือดสุกแล้วนะครับเราอาจจะ
ต้อง
คนพอร้อนๆนะครับหรือคนพอให้มันหอมก็ได้นะครับ ผัดไปเรื่อยนะครับ เราใส่เลือดไปเยอะนิดนึงครับ ใส่เลือดไปเยอะนะ นะครับ เราใส่พริกไทยลงไปนะครับเพื่อให้มันมีความหอมมากขึ้น แล้วก็
ดูเสียงเดือดของน้ำนะครับ
เสียงเดือด ก็รู้สึกว่ามันจะ กลายเป็นแกงแล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าปริมาณมันเยอะเหลือเกินนะครับ
แกงกะเพรา
แกงกะเพรา
กะเพราแกง
จากนั้นนะครับเราก็ใส่นี่ฮะ ซีอิ๊วหวานนิดหน่อยครับเพื่อรสชาติ นะครับจริงแล้วเราสามารถใส่น้ำตาลเข้าไปแทนได้นะครับ กะเพราไม่มีสูตรตายตัวนะครับจำไว้นะครับว่ากะเพรามันไม่มีสูตรตายตัว กะเพราแบบดั้งเดิมไม่มีนะครับ เราคาดว่ากะเพราเนี่ยนะฮะเกิดจากการผัดของคนจีนนะครับ ครับใส่ใบกะเพราฮะใบกะเพรานะครับเราต้องอุ้ยตายแล้วนะครับ ใบกะเพรานะครับเราใส่ไปแล้วนะครับต้องรีบใส่รีบผัดนะครับ ใส่ผัดให้เร็วผัดให้ไวนะครับ ถ้าทำได้นะครับใบกะเพราจะ สีสดนะครับ ผัดให้เร็วผัดให้ไวนะครับ นะครับ พอเราผัดไปแล้วนะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้ฝานี้ปิดไว้นะครับ ให้มันมีความหอมกรุ่นมากขึ้นนะครับ หลังจากปิดไว้พักหนึ่งนะครับก็เปิดดูนะครับ อือหือหอมกรุ่นเลยนะครับ หอมกรุ่นเลยนะครับ
ตักใส่จานเลยครับตอนนี้
ใส่จานเราจะลองชิมกันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะฮะ
เดี๋ยวจะมาชิมกันนะครับ ก็ผัดเสร็จไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวถามครูเสนอ
เดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับหลังจากที่เราทำมานะครับ
เป็นไงครับ
อืม ความหอมของกะเพรานะครับมันจะขึ้นมาครับ แต่เผอิญว่านะครับ มันเป็นเลือดนะครับแล้วมันก็น้ำเลือดจะละลายมาเยอะนะครับทำให้ มันจืดจางลงพอสมควรเนาะ
ตอนนี้ก็ถึงคิวของผมแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับผมลองชิมดูบ้าง ร้อนหรือเปล่าเดี๋ยวเร็วร้อนเปล่าก่อน
รสชาติเป็นไงบ้างฮะ
อืม กินพร้อมกับใบกะเพราอร่อยครับ โอเคมีความน้ำเยอะ ไปนิดนึง แต่พอกินเข้าไปโดยรวม นะครับกินพร้อมใบกะเพรา อร่อย
นี่นะครับ
อืมอร่อยนะครับโอเค เรียบ ใครสนใจก็ทำกิน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่สนใจก็ไปลองทำกินตามที่เราลองทำให้ดูนะครับเมื่อกี้คุณเสนอเป็นเชฟนะครับทำให้ดูก็โอเคเนาะเป็นไงครับคุณเสนอ
ก็ใช้ได้ครับพอไปวัดไปวาได้นะครับ
พอไปวัดไปวานะครับ
ครับก็เราก็เน้นว่าเอาอะไรก็ตามที่มันอยู่ในตู้เย็นเหลือๆนะครับ
อืมนะครับ
ของที่ปลูกตามบ้านของที่หาได้ง่ายๆนะครับ
ครับ
ครับที่เราสามารถหาได้ทั่วไปเนาะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ขอปิดกันตรงนี้นะครับถ้าใครถูกใจนะครับก็กดไลค์ให้เราด้วยกด subscribe ให้เราด้วยนะครับ
ครับ กด ไลค์นะครับ
กด subscribe ด้วยเนาะ
กด subscribe ด้วยนะครับ
ครับกด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ